สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้นะเราจะพามารู้จักกับปืน Beretta นะครับ ในแพลตฟอร์ม Beretta อย่างงงนะครับ ชื่อมันจะทับๆกันนิดนึงนะ เปิดกล่องมานะครับ เราจะได้กล่องพลาสติกแบบนี้นะฮะ จากโรงงานตุรกีนะครับ อ่า ก็เป็นลิขสิทธิ์จากตุรกีเป็นผู้ผลิตนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ เปิดกล่องมาจะเจอกับกล่องพลาสติกหนึ่ง แล้วก็ตัวปืนนะครับ ที่มีความสวยงามค่อนข้าง ผมว่ามันค่อนข้างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะฮะ ในตัวนี้มีโลโก้ของ Beretta นะครับ ก็ชื่อยี่ห้อก็คือ เอ พี เอ็กซ์ นะครับ Beretta เอ พี เอ็กซ์ นะรุ่นของเขานะครับ Beretta เอ พี เอ็กซ์ นะครับ ในแพลตฟอร์มของ Beretta อ่านะครับ Beretta ตัวนี้เป็นลูกขนาด เก้า พี เอ เค นะครับนี่ฮะคำว่า Beretta เอ พี เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี serial number ของตัวปืนตรงสไลด์กับตรงช่องคัดปลอกนะครับ เป็นเลขเดียวกันนะตรงนี้ก็นำเข้าและเสียภาษีมาอย่างถูกต้องนะครับ ผู้นำเข้าก็ขออนุญาตนำเข้าจากนายทะเบียนกรมการปกครองนะครับ ผ่านพิธีกรรมทางศุลกากรมาอย่างถูกต้องนะครับ ใช้ลูกปืน blank gun ในไทยนะเพื่อนๆครับ มีลูกขนาดเดียวเท่านั้นนะครับ เป็น เก้า พี เอ เค ตัวปืนนะครับ ผมว่าถ้าพูดถึงความทันสมัยผมยกให้นะตัวนี้นะ ก็ถ้ามองผิวเผินอาจจะคล้ายกับปืนทรงเอเลี่ยนเลยนะฮะตัวนี้นะ ก็ตัวปืนนะครับ ลูกกระสุนจุมากนะ มันจุได้ถึง สิบห้า นัดนะครับ ใส่สัก สิบ สิบสอง นัดก็พอละ <laughs> ใส่เยอะ ใส่เยอะก็เดี๋ยวเขาเรียกว่าใส่ยากนะครับ ตัวปืนนะครับสรีระตัวปืนนะผมจับแล้วให้ความรู้สึกกระชับมากครับ ดูองศาของการที่มันรับกับง่ามมือนะครับ นี่นะ ผมส่วนตัวผมนะ ผมจับแล้วผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกกิฟแล้วกระชับกระชับมือนะฮะ ตรงด้านหน้านี้มี checker กันลื่นนะ เป็นร่องนิ้วให้ด้วยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เป็นระบบนกในนะครับ นกในนะก็ตัวสมอเวลาเราขึ้นคันหลังอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นมีรูปกระเดื่องสมอเข็มโผล่มาแบบนี้ ถ้าเราลั่นไกนะฮะ ตัวสมอตัวนี้ก็จะลดตัวไปหายไปนะครับ ในลำกล้องตัวปืนครับเพื่อนๆครับ ในลำกล้องตัวปืนตัวนี้นะฮะ จะมีเหล็กก้านอยู่นะครับถ้ามองตรงนี้อาจจะพอมองเห็นไหมครับให้กล้องดู คือลำกล้องปืน blank gun จะตันนะครับ แล้วก็จะมีรูเล็กๆให้แก๊สหรือว่าแฟลชประกายไฟนะครับพุ่งออกมา เวลาเรายิงเราก็จะเห็นประกายไฟแลบออกมาทางลำกล้องนะครับ แต่ว่าตัวลำกล้องเนี่ยจะไม่สามารถนำส่งหัวกระสุนหรือสิ่งแปลกปลอมอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะเขาจะออกแค่แก๊สเท่านั้น แล้วก็ตัวลำกล้องจะติดกับเฟรมล่างนะครับ ตัวปืนเฟรมล่างเหมือนกับปืนจริงนะครับ เป็นเฟรมอ่า เอ บี เอส นะครับ แต่ตัวสไลด์ตัวลำกล้องเป็น zinc alloy หรือว่าเป็นโลหะประเภทอุตสาหกรรม blank gun ซึ่งออกแบบมาสำหรับปืน blank gun เท่านั้นนะครับตัวนี้ ราคาปืนอ่าราคาปืนนะครับ ตัวนี้เราจำหน่ายเพียง หกพันเก้าร้อย บาทครับเพื่อนๆครับ และในโปรโมชั่นของเราวันนี้นะเพื่อนๆเลือกลูกได้นะครับ ว่าจะเอาลูกเป็นปลอกเงินหรือ ปลอกทอง เรามีสองแบบให้เพื่อนๆเลือกนะครับ <coughs> ลูกตัวนี้ปลอกทองนะครับ ลูกตัวนี้ปลอกเงิน กล่องหนึ่งมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ มี ห้าสิบ นัดนะครับ ก็สามารถเก็บได้ถึง สามสิบ ปีนะครับ ข้อมูลข้างกล่องนะฮะ ก็ตัวปืนอย่างที่รู้กันตอนนี้ตัวปืนแบลงค์กันในไทยนะครับ มีไม่กี่ยี่ห้อ มีไม่กี่รุ่นที่ยังพอมีจำหน่ายในท้องตลาดยังพอหาได้นะครับ ผมเป็นผู้ประกอบการคาดว่าน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายหรือชุดสุดท้ายที่เรามาทำรีวิวกัน แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นผลงานเก็บไว้ใน YouTube นี้นะครับ ว่าหลังจากนี้ จากที่พอทราบข้อมูลมาคือปืนแบลงค์กันตอนนี้ ทางกรมการปกครองยังไม่อนุญาตให้นำเข้าล็อตใหม่นะครับ แต่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันเป็นล็อตเก่าของปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าผมมาทำรีวิวไว้เก็บไว้นะครับ เพราะว่าสินค้ามันเหลือจำนวนไม่เยอะแล้วนะครับ หมดแล้วก็น่าจะหมดเลย แล้วก็ใครที่สนใจก็รีบสั่งซื้อสั่งจองเป็นเจ้าของนะครับ เรามีสินค้าไม่เยอะนะครับ ชุดสุดท้ายหมดแล้วน่าจะหมดเลย ผู้ซื้อจะต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับสำดะสำอาถือ <coughs> เขาเรียกว่าสำแดงสำเนาบัตรประชาชนให้ผู้ขายอย่างผมทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามีคำสั่งจากกรมการปกครองมานะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลา ปีที่แล้วนะครับว่าใครที่ ซื้อปืนแบงก์กันไปทางผู้ขายจะต้องจดนะครับ อัตลักษณ์ของปืน ปืนหมายเลขอะไร ผู้ซื้อเป็นใคร ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่มาจากไหน ใครเป็นผู้ซื้อนะครับ แล้วทุกๆวันที่ห้านะครับ เราจะต้องนำข้อมูลตรงนี้ที่จดของผู้ซื้อนะครับ ไปนำส่งยังนายทะเบียนนะครับ กรมการปกครองอย่างของผมก็จะต้องนำส่งอย่างนายทะเบียน อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ต้องนำส่งที่นายทะเบียนนะครับ แล้วก็ เราจะมีเอกสารให้คุณลูกค้าหนึ่งฉบับ นะครับใครเป็นผู้ซื้อนะครับ เลขบัตรประชาชนอะไร ชื่ออะไรนามสกุลอะไร สีปืนอะไร รุ่นอะไร ลำกล้องเท่าไหร่ หมายเลขปืนอะไรนะครับ ซื้อไปโปรไหน แนบกับตัวปืน แบบนี้ ครับทางร้านจะมีเอกสารให้นะครับ ในนี้ก็จะมีระบุชื่อผู้ขายผมนะครับ ชัดเจนนะครับใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธชัดเจนแล้วแนบไป เพื่อให้คุณลูกค้าถือเอกสารหนึ่งฉบับตัวนี้ แล้วก็ปืนไปขึ้นทะเบียนนะครับ หรือว่าไปจดแจ้ง นะครับ ไปจดแจ้งยังอำเภอตามภูมิลำเนาที่บัตรประชาชนท่านถือครองอยู่ นะครับ ก็ตัวปืนกับเอกสารทางร้านจะต้องออกให้นะครับ ออกกำกับไปให้ แล้วก็คุณลูกค้าเมื่อได้รับปืนแล้ว ถ้ามีโอกาสว่างเมื่อไหร่นะครับนำปืนกับนะครับ เอกสารที่ร้านให้ไปนะครับ ไปยัง นะครับ อำเภอตามภูมิลำเนาที่บัตรประชาชนท่านอยู่ และไปยังห้องอาวุธปืนแล้วขอขึ้นทะเบียนจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธทำให้ถูกต้องนะครับ และทาง หน่วยงานราชการนะตามอำเภอที่ ประชาชนท่านถืออยู่ในทะเบียนท่านก็จะ เขาเรียกว่าออกเอกสารกำกับให้คืนมาอีกหนึ่งชุดนะครับใบสอด สามนะครับ ก็ให้กลับมาแล้วเพื่อนๆก็เอามาแนบกับเอกสารที่ร้านให้อีกหนึ่งฉบับนะเก็บไว้ในกล่องปืนเพื่อเป็นการยืนยันให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเวลาเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้น สมมุติว่า เพื่อนๆอาจจะเขาเรียกว่ามีเหตุจำเป็นนะครับ บ้านอยู่ในที่ทุรกันดารหรือห่างไกลอาจจะ มีขโมยเข้ามาในบ้านแล้วเรายิงยิงเข้าไปแล้วเพื่อนบ้านยิงยิงขู่ยิงไล่เนาะป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อนบ้านอาจจะไม่เข้าใจเห็นว่าเอ้ยเรายิงปืนเล่นหรือเปล่าแจ้งตำรวจนะอย่างนี้เจ้าที่ตำรวจมาที่บ้านแล้วก็ ขอดูว่าเฮ้ยปืนอะไรที่ยิงเมื่อกี้เราก็สามารถนำเอกสารที่ทางนายทะเบียนให้แล้วก็ ตัวร้านให้เนี่ยแนบให้กับเจ้าที่ของรัฐดูนะแล้วก็อธิบายเขาว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะฮะถ้ามันเป็นเหตุอันสมควรอันนั้นน่ะ ทางเจ้าที่ของรัฐน่ะ ทางตำรวจเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าเราใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินแต่บอกเลยนะว่าถ้าเอาไปจี้ไปปล้นไปขู่นะฮะไปชิงทรัพย์อย่างเงี้ยอันนี้ผิดนะถ้าเกิดถูกจับมาก็ข้อหาค่อนข้างร้ายแรงนะอันนี้ไม่สนับสนุนให้ทำผิดกฎหมายนะครับสิ่งที่ผมกำลังรีวิวอยู่เป็นเพียงสิ่งเทียมอาวุธเท่านั้นแล้วก็ทุกกระบวนการทุกขั้นตอนทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับนำเข้ามาเสียภาษีแล้วก็ ขายก็จดแจ้งไปยังนายทะเบียนนะครับที่อำเภอเมืองทุกกระบอกนะครับอ่ะโอเค อันนี้มาไขข้อข้องใจกันหลายๆคนชอบ inbox มาถามว่าปืน blank gun ผิดกฎหมายหรือผิดกฎหมายหรือเปล่าซื้อแล้วจะจะโดนจับไหมถ้าเกิดโดนค้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นสิ่งเทียมอาวุธ blank gun แล้วบอกได้เลยนะครับว่าถ้าท่านไม่มีไม่ไม่มีการไปเปลี่ยนลำกล้องหรือทำให้มันยิงลูกกระสุนปืนจริงได้หรือดัดแปลงอ่ะ อันนั้นถือว่าไม่ผิดสิ่งที่ไปกระทำผิดกันที่ถูกจับกันนั่นคือมัน เป็นปืนเถื่อนนะฮะอย่าไปอย่าไปเล่นอย่าไปยุ่งอย่าไปสรรหานะฮะ ให้มอง blank gun เป็นเพียงสิ่งเทียมอาวุธเท่านั้นนะครับเพราะว่า ทางผู้ใหญ่เขาก็อนุญาตนำเข้าให้เป็นสิ่งเทียมอาวุธนะครับน้ำหนักตัวปืน เก้าเจ็ดหก นะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบหกกรัมประมาณนี้นะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบหกกรัม เห็นไหมผมชอบนะตัวปืนตัวเนี้ย ผมว่ามันเท่ดี ทรงมันไม่เหมือนใครแล้วก็ตัวเวลากิฟเนี่ยมันให้ความรู้สึกกระชับมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามายิงทดสอบกันนะครับมา มันยิงได้ทั้งลูกปอก ปอกทองนะครับ เดี๋ยวผมยิงลูกปอกทองก่อนแล้วเดี๋ยวผมยิงลูกปอกเงินให้ชม วิธีการ reload ก็แบบนี้นะครับเพื่อนครับ กดแล้วก็สไลด์เข้ามา กดแล้วก็สไลด์เข้ามา มาครับ ตัวปืนมันก็จะเป็น นกในอย่างที่บอกนะครับมาทดสอบปืน blank gun Beretta นะครับ checker มันมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เวลาการลื่นนะเนาะ checker เวลาจับก็สไลด์ด้านหน้าอะไรสไลด์ด้านหลังก็ได้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ห้านัดปลอกทอง เดี๋ยวลองดูลูกปลอกเงินบ้างนะครับ ห้านัดเช่นกัน คำถามถามมาเยอะเลย ช่วงที่ผ่านมาว่าปืนแบงก์กันเนี่ยแล้วซื้อไปผิดไหมนะครับ ตอนนี้เขาประกาศให้ไปขึ้นไปจดแจ้งนะครับ ให้เป็นสิ่งเทียมอาวุธแล้วนะเพื่อนๆนะ ทำฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไปยัง ประชาสัมพันธ์ให้ไปทุกอำเภอเลยนะครับ ที่ท่านถือครองอยู่ใครมีปืนแบงก์กัน ถ้าไม่ได้ซื้อกับเราก็ไม่เป็นไรนะ แต่คือถ้ามีปืนแบงก์กันอยู่เป็นปืนแบงก์กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านถือไปได้เลยนะครับ ทดสอบห้านัดปลอกเงินนะครับ ประมาณนี้ ยิงดีมากนะปืนรุ่นนี้ recoil นุ่มนวลนะครับ ยิงลูกหมดก็สไลด์ก็จะแขวนปลดคันค้างสไลด์ลงอย่างนี้ครับ เพื่อปลดสไลด์กลับนะครับ มันเป็นเหมือนระบบไกเหมือนกับปืนกล็อกนะ ก็คือเป็นนกในแล้วก็ตัวใต้รางเนี่ยมีสามารถติดอุปกรณ์เสริมพวกไฟฉายอย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยได้ นะ ซื้อไฟฉายเลเซอร์ ซื้ออุปกรณ์ติดได้ คล้ายๆปืนถ้าถ้ามองดีๆก็อาจจะเหมือนกับกล็อกเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวสไลด์ตัวอะไรมันทรงมันได้นะเพื่อนๆนะแต่ว่ามันคือ Beretta แฟนคลับ Beretta ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้ Beretta เอ พี เอ็กซ์ นะครับ ก็ราคาก็ไม่ได้ไม่ได้แรงมากเกินไปด้วยนะฮะ ราคาก็น่ารักมาก หกพันเก้าร้อย แถมลูกกล่อง ผู้ซื้อก็จะต้องสำแดงสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ให้กับทางร้าน ร้านก็จะมีเอกสารให้อย่างที่บอกครับวันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งรีวิวก็แล้วกันนะครับสำหรับ Beretta เอ พี เอ็กซ์ นะครับ เก้า พี เอ เค ยี่ห้อ Beretta นะฮะ ปืนชื่อรุ่น Beretta Beretta นะครับ งงๆนี่นะ แต่ก็ถือว่าเป็นปืนที่สวยงามนะ Beretta เอ พี เอ็กซ์ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ สั่งซื้อผ่านออนไลน์ก็เดี๋ยวคุยทางไลน์เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยดูแลนะครับ วันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ